อนุญาตถาม
ยินดีค่ะ
ในส่วนแรกก่อนเลยค่ะครึ่งปีแรกค่ะ SENA เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แหมก็
สถานการณ์
ยากยากเลยนะคือ <laughs> ก็จริงๆก็เหมือนกับคงจะเหมือนกับทุกคนนะคะคือรายได้
ค่ะ
ยอดขายเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ยอดขายเนี่ยไม่ได้แย่นะคะแต่ว่ายอดโอนดีกว่า
ค่ะ อืม
ที่ว่ามีปัญหา
อืม
นะคะคือเพราะว่ายอดอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ายอดยกเลิกเนี่ยค่อนข้างจะสูง
อืม
เป็นประวัติการณ์ทีเดียว
ค่ะ อือหือ
ค่ะก็เลยทำให้ยอด บุกในแง่ของรายได้อาจจะ ค่อนข้างจะทรงตัวแล้วก็ ไม่ค่อยได้ไปตามเป้าหมายที่กะไว้เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วมีแผนในการรับมือหรือว่าแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะดร
ค่ะคือจริงๆคือเรา พี่คิดว่าอันนี้มันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญคือพี่คิดว่าเราได้ยินเรื่องนี้มาตลอดเนาะคือว่าเราได้ยินว่าเนี่ยเอ๊ะเราจะขายสินค้าที่เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยในราคาเดิมๆไม่ได้ตลอดเวลาไหมพี่ว่าเราคุยเรื่องนี้กันมาหลายปีแล้วเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยก็เป็นเมืองที่คนแก่อยู่เยอะขึ้นใช่ไหมคะเด็กเกิดน้อยลงราคาที่แพงขึ้นรายได้คนไม่โตใช่ไหมคะแล้วก็หนี้ครัวเรือนเยอะพี่ว่าเราคุยกันเรื่องนี้มาหลายปีแล้วแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ในแง่ไม่ว่าเราคุยอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ยแต่วิธีการซื้อขายของ developer วิธีการซื้อของคนซื้อวิธีการปล่อยกู้ของแบงก์เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
คราวนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องต่างๆที่เราคุยกันเนี่ยมันอาจจะยังไม่หนักขนาดที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องปรับตัวอย่างรุนแรงนะคะมันเหมือนกับเอ้ยทุกคนก็ยังทำได้กำไรก็ยังมีกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่พี่ว่าปีนี้เป็นปีที่ 3-4 เรื่องที่เราพูดกันเนี่ยมันกระทบอย่างหนักขึ้น
อืม
อือฮึ
อย่างของบริษัทเองเนี่ยเราเองก็วันนี้เราก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเช่นว่าเราทำเรื่องเช่าออกบ้านนะคะคือว่าเราก็แทนที่จะ บอกว่าคนเนี่ยต้องซื้อบ้านโดยการที่โอน30ปีกู้30ปีเท่านั้นเนี่ยเราก็ทำนวัตกรรมออกมาก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
จากนวัตกรรมที่เรียกว่า rent to own นะคะคือว่าเช่าก่อน เป็นกรรมสิทธิ์ซื้อที่หลังอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่เราเรียนรู้เรียนฝึกเรียนมาจากของต่างประเทศ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ปรับตัวกับของ เราก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ได้ผลดีนะคะเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าเทียบกันกับ โอนเลยเป็นเรื่องราวรับรู้รายได้เลยอย่างนั้นก็กำไรดีกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ว่า ต้องรับว่าการทำงานเนี่ย ได้เลย เกิดสิ่งนี้นะคะมันก็
ค่ะ
พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องการปรับตัวเรื่องนึงที่เราเห็นว่ามันก็มี คล้ายๆว่า วิธีการของมันที่มันน่าจะเป็นบวกขึ้นแล้วก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่คนตอบรับดีนะคะลูกค้าก็ตอบรับดีในวิธีการนี้ค่ะ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
ขอแบบขยายความนิดนึงได้นะคะเช่าก่อนมันคือวิธีการมันคือยังไงนะคะดร
คือเช่าออมบ้านเนี่ยคือจริงๆมันมาจากคำว่า rent to own นะคะ
อือหือ
คือวิธีการก็มาจากการที่
อ๋อ
ลูกค้าเนี่ยจริงๆเราคุยกันในองค์กรเราใช้คำว่า3 bad ค่ะ
ค่ะ
คือเวลาลูกค้าเนี่ยปกติอยู่เนี้ยมีเหตุผลในการที่เขาจองแล้วไม่โอนเนี่ยอยู่3
อืม
bad
อ๋อ
คือเราเรียกว่า3 bad bad นี่แบบไม่ดีไงนะคะ
ค่ะ
bad แรกเนี่ยคือ bad คือว่า ในอดีตเคยอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้เขาลืมจ่าย
อือฮึ
เงินอะไรเงี้ยนะคะเลยทำให้ติดเครดิตในประวัติ ก็เลยทำให้แบงค์เนี่ยไม่ยอมปล่อยกู้นะคะ
ค่ะ
อืม
เราเรียกกันว่า bad credit นะคะอันที่สองเนี่ย bad income หมายถึงว่ารายได้ที่น้องๆมีในวันนี้เนี่ยไม่เพียงพอในการจะจ่ายเงิน
ค่ะ อืม
ค่าผ่อนบ้านตามที่แบงค์กำหนดคือต้องเรียนว่าวันนี้แบงค์เนี่ยกำหนดว่าล้านหนึ่งเนี่ยต้องมีเงินค่าผ่อนบ้าน
ค่ะ
6,500 แสดงว่าถ้าเกิดน้องๆตัดสินใจจะซื้อบ้านราคา2ล้านแสดงว่า
ค่ะ
อืมเหมือน
อืม
ต้องมีเงินที่แบงค์มองเห็นว่า2หรือหมื่นหรือประมาณ
สัญญา ค่ะ
13,000 แล้วแต่แบงค์นะคะ
ค่ะ
ถ้า 13,000 เนี่ยแสดงว่าต้องมีเงินเดือนประมาณ 30,000 นะคะ
อือหือ
ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า รายได้ของน้องๆที่อยากได้บ้านราคา2ล้านเนี่ยไม่เพียงพอตามที่แบงค์เห็นเนี่ยก็จะไม่สามารถซื้อบ้านราคา2ล้านที่น้องต้องการได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราเรียกกันว่า bad income
อืม
แสดงว่ารายได้ไม่เพียงพอกับราคาบ้านที่น้องต้องการ อันที่3เนี่ยคือ
ค่ะ
bad confidence หมายถึงว่า น้องๆอาจจะได้ทั้ง2เกณฑ์เลยเครดิตก็ได้รายได้ก็ได้แต่อาจจะวันนี้คือก็ต้องยอมรับกันนะคะว่า วันนี้ข่าวร้ายมันเยอะกว่าข่าวดีจริงๆก็คนก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นหนี้30
ใช่
ปีนี่มันไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันนะก็เลยไม่อยากเป็นหนี้30 ปีก็เลยตัดสิน
อืม
อืม
ใจว่าอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเป็นหนี้30
ค่ะ
ปีดีกว่าเราเรียกกันว่า bad confidence นะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ทั้ง3 bad เนี่ยมันก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนเข้ามาจองแล้วยกเลิกดีกว่า
ค่ะ
ยังไม่สามารถที่จะโอนได้แต่ว่าทั้ง3
อืม
bad เนี่ยสามารถที่จะ มาเช่าเสนาเรียกว่าเช่าออมบ้านได้ความหมายคือว่า มาเลือกบ้านตามเดิมเลยมาเลือกบ้านที่ลูกค้าต้องการเหมือนเดิมเลือกบ้านที่ลูกค้าอยากได้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็แทนที่ต้องไปกู้แบงก์30 ปีก็มาเช่าหรือว่าจ่ายค่าเช่าเนี่ย ผ่อนกับทางโครงการแทน
อือฮึ
นะคะ
อืม
ถ้าโครงการให้เข้าโปรแกรมนี้เนี่ยซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยเอามา3 ปีนะคะ ซึ่งที่บริษัทเนี่ยจะดูให้ก่อนเลยนะคะว่า ลูกค้าเนี่ยภายใน3 ปีเนี่ยจะ exit กู้แบงก์ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะเอาเงินค่าเช่าที่ตัวเองจ่ายกับเราเนี่ยไปหักเงินต้นได้ เกือบทั้งหมดนะคะเพราะดอกเบี้ยเราคิดแค่ 1.8% แต่ถ้าเกิดลูกค้าจ่ายมาแล้วปีนึงอยากออกเมื่อไหร่ก็ออกได้นะคะไม่ได้มี
อืม
ค่ะ
commitment อะไร ก็เราเลยเรียกกันว่าเช่าออมบ้านซึ่งเราจะดูเราจะมีเครดิตบูโรเช็คไว้ให้ก่อนทุก6
อ๋อ
ค่ะ
เดือนจะมีการเช็คประวัติอีกทีนึงนะคะเรามีการทำสมุดพกไว้ให้ว่าต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อทำให้ภายใน3 ปีกู้แบงค์ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นื
ม
วิธีการที่เราทำเพื่อทำให้น้องๆที่อยากได้บ้านเนี่ยแล้ววันนี้ยังไม่พร้อมด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้กล่าวไปเนี่ยสามารถจะมีก้าวเดินแรกในการที่จะเป็นเจ้าของบ้านได้ภายใน3 ปีค่ะ
อืม
อื
ดีค่ะเป็นโครงการที่เหมือนถ้าคนที่ยิ่งคนเป็นบ้านหลังแรกอะค่ะมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละว่าบางทีเราก็อยากได้อะนะแต่ว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนมันยากสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
อ่าฮะ
ค่ะ
โครงการที่เรียกว่าเช่าออมบ้านนะคะสนใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้คราวนี้ค่ะเรื่องของความคาดหวังบ้างช่วงนี้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่เรียบร้อยแล้วเราใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฐานะของผู้นำอสังหาเหมือนกันเนี่ยเรามองว่านโยบายภาครัฐตัวไหนหรือว่าเราคาดหวังไหมคะสำหรับนโยบายที่จะมาช่วยผลักดันตัวของ
อืม
SENA ของเรานะคะ
คือต้องเรียนว่าจริงๆ SENA เนี่ยต้องแบบว่า เราทำตลาดที่เป็นตลาดคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพ
ค่ะ
เยอะเยอะ
ค่ะ
อืม
เอาว่าเกือบที่สุดคนหนึ่งนะคะคือเพราะว่าถ้าเราดูจากแง่ของรายได้ของคนกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยมีรายได้ ประมาณ 30,000 บวกลบเนี่ยนะคะอยู่ประมาณ
ค่ะ
60% ของคนกรุงเทพทั้งหมดนะคะ
อืม
ซึ่ง SENA เนี่ยจะมี สินค้าใน segment นี้ประมาณเกือบ 20,000 ยูนิต
ค่ะ
อืม
ที่ขายนะคะดังนั้นเราแบบวนเวียนอยู่กับ segment นี้มากอะค่ะ
อืม
คราวนี้ต้องเรียนว่า สินค้าใน segment นี้เนี่ยก็จะราคาประมาณล้านหนึ่ง2 ล้านบวกลบนะคะ คราวนี้ segment นี้ที่ต้องยอมรับเลยว่ามันค่อนข้างจะ โดนผลกระทบมากกว่า segment อื่นเนี่ยเนื่องจากว่ารายได้ของ segment นี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโตขึ้นน้อยมากนะคะ
อืม
คือเราจะเห็นเลยว่ารายได้ของ segment นี้เนี่ยโตขึ้นประมาณ 1% กว่าขณะที่ราคาขายเนี่ยโตขึ้นประมาณ
อืม
7-8% ราคาซื้อขายบ้านนะคะ
ค่ะ อืม
เลยทำให้ segment นี้เนี่ยพี่ว่ามันเลยยิ่งกู้ไม่ได้เยอะขึ้นเข้าไปใหญ่ แล้วก็เกิดผลกระทบในแง่ของการซื้อบ้านเนี่ยได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะเหมือนที่แบงก์ชาติหรือว่า
อืม ค่ะ
World Bank เคยออกมาพูดว่าGen Z เนี่ยในยุคต่อไปเนี่ยจะเข้าถึงที่อยู่อาศัยเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆเลย
อืม
ก็เพราะว่ารายได้ของคนเนี่ยกับราคาบ้านเนี่ยมันโตไม่ทันกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ย พี่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะมองหันหลังกลับมาและช่วยแก้กันได้คือว่าถ้าเรามองกลุ่มนี้อย่างเข้าใจมันนะคะแล้วก็มองกลุ่มนี้อย่างพิเศษเนี่ย พี่คิดว่าอยากจะให้ทางภาครัฐอาจจะลองคิดถึงว่า เรื่องเกี่ยวกับนโยบายเรื่องดอกเบี้ยนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย นโยบายดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของรายได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันเหมือนกัน คือล้านหนึ่งเนี่ยต้องผ่อน 6,000 ล้านหนึ่งต้องผ่อน
อืม
6,500 เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเราเรียนรู้นโยบายดอกเบี้ยของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาเองหรือของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีนโยบาย fixed rate 20 ปีนะคะเช่นว่า 3% 20 ปีถ้า 3% 20 ปีเนี่ยแล้วอัตราดอกเบี้ยสมมติว่า
อืม
3% นะคะก็จะกลายเป็นว่าล้านหนึ่งมัน 3,000 เองอะค่ะ ก็แสดงว่าเวลาแบงค์คิดเนี่ยแบงค์ไม่ต้องคิดว่าล้านหนึ่ง
อืม
6,000 ใช่ไหมคะเวลาไม่ต้องคิดล้านละ 6,000 ก็ไม่ต้องเงินเดือน 18,000 ถ้ารักษาบ้านถ้าแบงค์คิดล้านละ
ค่ะ
3,000 ได้ก็เงินเดือน 9,000 เอง แสดงว่าราคาบ้านเท่าเดิมเนี่ยแค่กลไกดอกเบี้ยเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะทำให้ราคาบ้านถูกลงมากนะคะ คราวนี้
อืม
ค่ะ
จริงต้องเรียนว่าการที่เราจะบอกว่าให้ราคาให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันกลายเป็น 3% 20 ปี fix เนี่ยมันเกิดไม่ได้มันไม่ใช่กลไกตลาด
ค่ะ
มันไม่สามารถเกิดได้ภายในวันนี้ อันเนี้ยมันต้องเป็นเรื่องที่รัฐต้องเข้ามาช่วย นะคะซึ่งจริงๆก็อยากให้มองว่า ถ้ารัฐคิดว่าการทำให้คน เด็กรุ่นใหม่เนี่ย มีการเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้เนี่ยเป็นคล้ายๆสวัสดิการอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็อยากจะ cheer up นะคะว่าอาจจะมองวิธีการในการที่จะเข้าทำให้น้องๆเนี่ยเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้เนี่ยผ่านนโยบายดอกเบี้ย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องยุ่งกันกับเรื่องกลไกตลาดเรื่องเกี่ยวกับราคาสินค้าที่อยู่อาศัยเลยเรา
ค่ะ
ทิ้งตรงเบี้ยเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะค่ะดรยุ้ย สุดท้ายค่ะในครึ่งปีหลังนี้SENAวางแผนยังไงบ้างคะแล้วก็มองธุรกิจครึ่งปีหลังของอสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงบ้างคะ
ฉันคิดว่ามันเป็นคือฉันคิดว่าเราคือSENAจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกว่า เราอยากจะ shift ตัวเองไปขายบ้านแพงซะทีเดียวนะคะคือว่าต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
อือฮึ
หลายๆคนก็เป็นคำถามที่มักจะถูกถามนะคะว่าอ่ะบ้านตรงกลางเนี่ยขายไม่ได้เลยเพราะว่าโอนยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไปทำบ้านแพงกันเถอะเพราะว่าบ้านแพงเนี่ย จริงๆคนเนี่ยไม่ค่อยถูกปัญหาเรื่องสินเชื่อนะคะ
อืม
จริงๆเห็นว่า ก็อาจจะจริงคนที่ซื้อบ้านแพงอาจจะมีฐานของการถูกปฏิเสธเรื่องสินเชื่อน้อยกว่านะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอย่างที่เรียนข้างต้นว่าเทพเนี่ย มีรายได้ 30,000 อยู่ 10% เทพนะคะแสดงว่าคนที่มีรายได้สูงเนี่ยมันเป็นเหมือนพีระมิดนะคะมันก็เหลือนิดเดียว
ค่ะ อืม
แล้วเวลาหลายๆคนเข้าไป develop ตรงนั้นมากๆเนี่ยแป๊บเดียวมัน oversupply แล้วอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าแทนที่จะไปทำอยู่ตรงปริมาณข้างบนที่อาจจะ oversupply ได้ง่ายเนี่ยเราก็พยายามจะต่อสู้อยู่ใน ข้างล่างที่มาเยอะๆเนี่ยนะคะเพียงแต่ว่าพยายามจะนำเสนอสินค้าที่เป็นรูปแบบต่างๆแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
อือฮึ
สมัยอะค่ะคือเราคิดว่าการที่สินค้าไม่จำเป็นต้องเป็นการแค่เช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าการขายแบบเป็นติดหนี้30 ปีเนี่ยมันคือการเปลี่ยนผ่านสมัยอย่างนึงนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
สิ่งที่SENAทำอาจจะต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่สามารถจะมา
อืม
target ว่ารายได้ของบริษัทจะมาจากยอดโอนอย่างเดียวอีกต่อไปนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
เราอาจต้องยอมรับรูปแบบการได้ค่าเช่า
อืม
เงินออมต่างๆมาเป็นรูปแบบการรับรู้รายได้
อือฮึ
ของวิธีการในการทำ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดรก็ปรับตัวตามเทรนด์นะคะก็
อือฮึ
อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะดรสัญญาณอาจจะไม่ดีบ้างค่ะแต่เข้าใจในรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดนะคะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามเพิ่มเติมสำหรับSENAนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ยังมีอะไรให้ลุ้นกันอีกเยอะค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะดรมองถึงแผนอะไรที่มันเหมาะสมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุคต่อไปยุคของอนาคตแล้วก็ยังมองไปถึงคนกลุ่มที่ต้องการมีบ้านโดยเฉพาะกลุ่มที่มีเปอร์เซ็นต์
ค่ะ มีบ้าน
60% คือคนที่มีเงินเดือนประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะดรยุ้ยที่ให้เกียรติทางรายการขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ